สวัสดีค่ะ นักเรียนสวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการเขียนเลขในรูปกระจาย นักเรียนคะการเขียนเลขในรูปกระจายจะทำให้นักเรียนรู้จักว่าเลขตัวไหนอยู่หลักไหนและมีค่าเท่าไหร่นะคะอ่านักเรียนตามคุณครูมาดูค่ะ อ่านักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์กำหนดให้ แปดร้อยห้าสิบสองใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดให้แปดร้อยห้าสิบสองนักเรียนดูเขามีช่องว่างมาให้ ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่นะคะอ่านักเรียนก็เขียนได้เลยนะคะ เขียนเลขในหลักร้อย นักเรียนสังเกตหลักร้อยคือเลขอะไรคะ หลักร้อยคือเลขแปดใช่ไหมคะ เราเขียนแปดลงไป ก็ แปดอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับอ่าแปดร้อย ก็เขียนแปดร้อยลงไป ต่อไปค่ะ เขามีช่องสี่เหลี่ยมมาให้ ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่ เลขตัวไหนอยู่ในหลักสิบคะ เลขห้า เลขห้าใช่ไหมคะ อยู่ในหลักสิบ ห้า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า อ่ะ ห้าสิบ มีค่าห้าสิบ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือเลขอะไรคะ หลักหน่วยคือเลขสองใช่ไหม หลักหน่วยคือเลขสอง เราก็เขียนสองลงไป สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่าสอง เราไม่ต้องเติมศูนย์นะคะ เราเติมช่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปทำยังไงคะ เขาให้นักเรียนเขียนในรูปกระจาย นักเรียนก็เขียนในรูปกระจาย โดย เขียนแบบนี้นะคะ แปดร้อย บวกด้วย ห้าสิบ บวกด้วย สอง เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบสอง ขอโทษค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่าเท่ากับ แปดร้อย ห้าสิบสอง นี่ค่ะ ตัวเลขง่ายๆ เด็กๆเขียน ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ การเขียนในรูปกระจายไม่ยากเลย ต่อไปข้อสองค่ะอ่ะข้อสองมาอีกแล้ว โจทย์กำหนดให้เท่าไหร่คะ โจทย์กำหนดให้หกร้อยห้าสิบสาม เขาบอกว่า ในหลักร้อยมีค่า หลักร้อยคือเลขอะไรคะ หลักร้อยคือเลขหก หก อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ อ่าหกร้อย ต่อไป ในหลักสิบมีค่าเลขเลขอะไรอยู่ในหลักสิบคะลูก เลขห้าใช่ไหม เลขห้าอยู่ในหลักสิบเขียนห้า อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับห้า สิบอ่ะต่อไป สามใช่ไหมคะ ต่อไปหลักหน่วยคือเลขสาม สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่า สามนะคะ เขียนในรูปกระจาย เขียนใน รูปกระจายก็คือ อะไรคะหกร้อย บวก ห้าสิบ หกร้อยบวกห้าสิบ บวก สามเท่ากับ หกร้อยห้าสิบสาม เห็นไหมคะ ตรงตรงนี้เลยใช่ไหมคะ อ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเพียงสองข้อเท่านี้ นักเรียนทำได้ใช่ไหมคะ ตัวเลขง่ายๆ นักเรียนคะ โจทย์มีทั้งหมดแปดข้อค่ะ อันนี้ข้อสามโจทย์กำหนดก็คือเก้าร้อยยี่สิบสี่นักเรียนก็ทำเหมือนคุณครูเลยค่ะ ต่อไปข้อสี่ สามร้อยเก้าสิบแปด ต่อไปข้อห้าค่ะเจ็ดร้อยสี่สิบสองต่อไป ข้อหกค่ะห้าร้อยนะคะ นักเรียนคะข้อนี้ ห้าร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ อ่ายกตัวอย่างก่อนศูนย์อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะศูนย์อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นก็คือศูนย์นะคะไม่ได้มีค่าเท่ากับสิบนะลูกนะอ่าต่อไปข้อเจ็ดนะคะหกร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปข้อแปด เก้าร้อยสิบสองนะคะมีทั้งหมด แปดข้อมีทั้งหมดแปดข้อคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้ว สองข้อเหลืออีกแค่ อ่ะหกข้อเท่านั้นให้เด็กๆลองทำเองนะคะลองคิดลองฝึกด้วยตัวเองนะลูกนะอ่าสำหรับงานวันนี้นะคะนักเรียนเห็นโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้ไหมคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะสมุดหนึ่งหน้าให้นักเรียนเขียนแค่สองข้อนะคะลูกอย่ายัดกันไว้ใน หน้าเดียวแปดข้อนะคะอ่ะสมุดหนึ่งหน้าให้นักเรียนเขียนสองข้อถ้านักเรียนสงสัยว่าข้อหนึ่งข้อสองต้องทำไหมทำค่ะเริ่มเขียนจากข้อหนึ่งเลยนะคะอ่าให้นักเรียนเขียนโจทย์ที่กำหนดให้แล้วก็หาคำตอบลงในสมุดนะคะลูกสองให้นักเรียนถ่ายรูปตอนนั่งเรียนหรือตอนนั่งทำงานนะคะแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับผลงานตนเองแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานตนเองส่งให้คุณครูด้วยนะคะ เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนเด็กๆจะได้ไปทำงานเนาะอ่าเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ